ไซส์สามไซส์สามไม่ไซส์สองหรอก
บินไม่ออกเลย
สไตล์เดิมครับโดนลากคันลงน้ำ <laughs> ตกปลาไม่ดูคัน
ตกปลาไม่ดู
เล่นแต่โทรศัพท์ครับดีมันจะคืนมาให้ดูนทุนอยู่ข้างตอหม้อฝั่งนู้นครับ ลากคาเข้าใต้ตอหม้อไปแล้ว โปรอันโปรอันวันนี้สามรอบแล้วนะโดนลากคันอะ ปลาจอกไซส์สองครับวันนี้เขามาเป็นพระเอกเลย อย่าดึงสุดเปิดซ่อมไม่ได้ ยังไงเอาคันแปดเฮดสิบเฮดมาเล่นหมายธรรมชาตินี่
เข้ามาใจเหนื่อย
<laughs>
งัดก็ไม่กล้างัด
มันไม่รู้น้ำหนักอ่ะ
ไม่รู้น้ำหนักเพราะคันมันแข็งเกิน
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นไป ลังๆไว้ลังๆไว้
ดูไม่ลง
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งล้างออกมาเออนะเอาเอาค่อยๆ
มีปากมีปาก เบาๆด้วย
เต็มไหม อีกหลายก๊อกไม่ต้องกลัวอันเอ้ยเห็นว่ามันลอยอย่างนั้นนะ
รู้อยู่เหมือนที่ว่าที่ว่าแล้วแหละ
<laughs> อย่าอย่าเหยียดอย่าเหยียดค่อย ตั้งคันให้ได้อย่างเดียว เองก็ย่อลงมาก็ได้นะ <laughs> จะไม่จังหวะมันวิ่งออกนั่น ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ไอ้เบิร์ด
ขอบคุณครับ เหนื่อยไหมมึง
เป็นไงรสชาติเป็นยังไงปลาจอกน้ำลึก
เหนื่อย
สาม
มีมปากเลย
เหนียวเหนียวเหนียวไม่หลุดหรอก
เหนียว
ใส่สามใส่สามไม่ใส่สองหรอก
บินไม่ออกเลย
ไปเครื่องลาบต้องเข้าแล้ว <laughs> เครื่องลาบกับรังมดแดงต้องเข้าแล้ว
เหนียวเป็นเหนียวเลย ใช้โดนเส้นมาอีกแล้วอีกว่า
พร้อมเด้อเครื่องลาบเด้อทั้งปุ่นเด้อเตรียมพร้อมเด้อทั้งปุ่นนะเครื่องลาบมา
เอายัง
รังมดแดงเนี่ยหมาไว้พร้อม
อุ้มจกปากมาถ่ายรูปก่อนเนาะ
กิ่งกูรูกูรูลงฟังปุ่นกับสิพ่อเฮี้ยงแล้ว
เออสาย
อืม ผมข่อย ชั่ว
อ๋อนี่ โอ้ยหล่อเลยภาพแมส <laughs>